เขียวที่ทุกคนรอคอย ครั้งแรกของอิชิตันกรีนทีจากใบชาออร์แกนิกปลอดสารเคมี ชาจากใจ จากอิชิตันกรีนที
ครับอีกรอบครับคุณเขียนอะไรในโฆษณาเรื่องนี้ครับ
ชาจากใจ สุดฝีมือ
อิชิตัน ไปกันใหญ่
ชายคนหนึ่งครึ่งชีวิตเกิดและโตมากับชาเขียว เขากลับมาอีกครั้งเริ่มต้นใหม่ด้วยมือของตัวเอง ปลูกเอง เก็บเอง
พิธีพิถันนะครับเด็ดทีละยอดห้ามรูด
เข้มงวดกับตัวเอง
เอายอดอ่อนเท่านั้นยอดอ่อนอย่างเดียวอันนี้ไม่เอา มีเพียงสามใบเท่านั้น
และเชื่อว่าหากพวกเขายังกินได้คนในครอบครัวเราก็กินได้
ใช้มือและใช้ใจ
ทั้งหมดทำเอง ทุ่มหัวใจ ไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อ นั่นก็เพื่อชาเขียวที่ทุกคนรอคอยครั้งแรกของอิชิตันกรีนทีจากใบชาออร์แกนิกปลอดสารเคมี ชาจากใจ จากอิชิตันกรีนที
ขอบคุณครับขอเสียงตบมือหน่อยสิครับ ทั้งหมดที่วันนี้ผมจะพูดทั้งหมดอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับงั้นคุณได้ คำตอบแล้วครับสวัสดีผมกลับแล้วครับ ก็รอเล่นรอเล่นนะครับหนังเรื่องนี้ เอ่อต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนังโฆษณาเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ที่สุด เคยการทำโฆษณาเราจะในชีวิตเราทำหลายเรื่องเหมือนกันพอสมควร แต่การเริ่มต้นมันลำบากมากเนี่ยคือหนังเรื่องนี้ใช้เวลาในการทุ่มเทในทำโฆษณาเยอะมากคิดผ่านกระบวนการคิดที่ตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่า พอเราสมมติเรามียอดขายหมื่นล้านเนี่ยเราทำโฆษณาเรื่องหนึ่งออกมาสักสามล้านห้าล้านถ้าออกไม่ดีเราก็ทิ้งมันไปทำเรื่องใหม่ก็ได้หรือเราโฆษณาไปอีกห้าสิบล้าน ถ้าไม่ไม่โดนก็ก็เสียห้าสิบล้านเพราะเรามีกำไรพันล้าน สำหรับผมเลยเคยตอนนี้ อิชิตันเนี่ยบริษัท ไม่ต่างเนี่ยมีทุกอย่างครับออฟฟิศก็มีพนักงานเต็มห้องนะครับโรงงานกำลังก่อสร้างอยู่ นะครับแล้วก็มีทุกอย่างยกเว้นยอดขายครับ งั้นการใช้เงินทุกๆบาทซื้อสั่งเนี่ยก็เหมือนกับเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยถามว่าคำว่าล้มเหลวผิดพลาดเป็นไรไหมครับมันก็ไม่เป็นไรครับแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องผิดพลาดก็ได้ครับ โดยว่าการผิดพลาดที่ใหญ่ๆนะครับมันอาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะ เดินต่อไปนะเราอาจจะไม่ได้โอกาสการแก้ตัวก็ได้ หนังเรื่องนี้จริงๆแล้วเอ่อมามาเกี่ยวข้องในวันนี้จริงๆคือผมเพียงแต่เอาส่วนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าการทำธุรกิจก็เหมือนกับว่าเราเรามี product แล้วล่ะเคยชาเขียวก็เคยสินค้าในตลาดต้องการก็เหมือนกับเราทำธุรกิจมันมีสินค้าในตลาดที่ที่เรามีแล้วก็ตรง โจทย์ของตลาดซึ่งเราเชื่อว่ามันขายได้หรือคนอื่นขายได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นความต้องการ ปัญหาเคยเราจะ สื่อสารยังไง คือหนังเรื่องนี้ตอบทุกคำถามหรือว่าทุก product ทุกขั้นตอนครบถ้วนในการสำหรับการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เลย หนังเรื่องนี้ผมเรียกว่าทำเอง ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้เราดูแล้ว เขียนอะไรในหนังโฆษณา ใน Facebook ผมเหมือนกันมีคนตอบเป็นหมื่นคน เขาจะบอกว่าเห็นคุณตาลทำเอง ทำด้วยมือ ทำด้วยใจ พิถีพิถัน เข้มงวดกับตัวเองไม่ยอมแพ้ไม่ท้อ นะเคย สุดยอดก็เคยสามใบเท่านั้นคัดอย่างพิถีพิถันนะครับทั้งหมดรวมแล้วมันก็คือวิธีทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะ คือธุรกิจเนี่ยถ้าเรามีสินค้า เรามีความสามารถเรามีทุน มีทุนมาหาไม่ยากหรอกครับเรามีเงินเราก็ไปซื้ออะไรนะแฟรนไชส์ของธุรกิจใหม่ ไม่ว่าเป็นเดอะพิซซ่า เดอะวีควีนหรืออีกเอ่อ เอส เอ็ม อี ที่มาทำพวกแฟรนไชส์ตั้งเยอะๆมากมาย แต่ธุรกิจที่เราซื้อมาทำไมบางทีเราไปทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันขัดก็คือจิตวิญญาณของเจ้าของ อันที่สองก็เคยกลับไปที่ teaser เรื่องแรกที่ผมอยากจะมาสื่อวันนี้คือ ในมุมมองหรือว่าเวลาผมคุยกับพนักงานเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อย คือหมายถึงว่าลงลึกอ่ะรู้เหมือนใช่แต่มันไม่เหมือนกันนะครับก็ teaser ก็คือ teaser แต่ถ้า teaser ที่ได้ผลได้ยอดขายนี่ถ้าคุณผ่านการคิดอย่างลึกซึ้งตั้งใจทำแล้วดูแลทุกขั้นตอน คุณจะตอบโจทย์หนังโฆษณาเรื่องนี้ก็เหมือนธุรกิจเลยว่าเมื่อสินค้าเราจะนำมาขายเนี่ย อะไรมั่งไม่เมื่อมีคนทำอยู่แล้วในชาเขียวในตลาดมีตั้งเยอะๆมีเจ็ดแปดแบรนด์เลยแล้วเขาก็เป็นเจ้าตลาดมาหลายปีแล้วก็ยอดขายเยอะๆมากมายเป็นหมื่นล้าน เราจะสื่อสารยังไงให้เขารู้สึก มีส่วนร่วมกับเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ความแตกต่างที่เราจะเสนอการขายให้คนอื่นเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ สำคัญนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบอย่าอย่าถือว่าเป็นเป็นถูกหรือผิดนะครับเคยไม่มีถูกกับผิดแล้วแต่มุมมองของคนอื่นแต่ก่อนที่เราจะทำสินค้าออกไปตัวหนึ่งเนี่ยผ่านกระบวนการคิดแค่ไหนนี่สำคัญมากเลยถ้าเราเรามีแล้วเราก็ขายก็ขายได้จริงๆแต่ละเราจะขายได้มากๆเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะว่าเราไม่มีผ่านกระบวนการคิด เหมือนหนังโฆษณา เหมือน product เหมือนการวางราคา นะไซส์ แล้วก็รสชาติของเราที่จะทำออกมาให้มันความแตกต่าง ถามว่าขนมชิ้นหนึ่งน้ำขวดหนึ่งมันจะแตกต่างตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วบางคนบอกทำยังไงก็หาความแตกต่างยากเออยังไงก็แตกต่างครับ ไม่มีวันที่สามารถ เอ่ออยู่ได้โดยไม่พัฒนาให้ดีขึ้นไม่มีธุรกิจไม่มี product ไหนที่ออกมาแล้วเขาถือว่าดีที่สุดผมชอบถามอยู่เสมอว่า ทีวียี่ห้ออะไรดีที่สุดบางคนก็ยกมือโซนี่ซัมซุง แอล จี คำตอบที่ถูกต้องก็คือทีวีที่ยังไม่ออกสู่ตลาด ผมก็เปรียบเทียบอย่างอีกอันหนึ่ง วันนี้ทุกคนกลับบ้านนะตอนเย็นอาบน้ำก็ทุกคนก็ต้องมีผ้าเช็ดตัวใช่ไหมปกติเราอาบน้ำเราก็จะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ผ้าเช็ดแล้วก็มาเช็ดตัววันนี้เปลี่ยนใหม่ เอาผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำ นะครับเราไม่ต้องอาบแล้วเราก็มาเช็ดตัวนะครับแล้วก็บีบน้ำให้แห้ง ผ้าเช็ดตัวเราแห้งแล้ว แล้วผมบอกว่าไม่ได้นะครับ คุณน้องพี่ คุณต้องไปบีบผ้าเช็ดตัวอีกครั้งหนึ่ง ขอน้ำอีกถ้วยหนึ่งถ้าไม่ได้นะผมจะยิงเป้า เชื่อไหมว่าคุณบีบน้ำได้อีกถ้วยใหญ่ๆเลยครับ ไม่มีวันหมดหรอกครับมันความคิดมันยังมีอีกบางทีเรารู้สึกว่าเขาทำดีอยู่แล้ว เราทำสู้เขาไม่ได้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันยังมีดีอีกขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียวนะเขาก็สามารถทำได้อีกถึงแม้เราจะทำดีแล้วก็จะทำได้อีกเหมือนเดิมนั่นคือเราต้องเชื่อสำคัญมากเลยเราต้องเชื่อเลยว่า ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันสิ้นสุด เราอย่ารู้สึกว่าโอ้ยดีแล้วจริงๆผมก็ทำโฆษณาของโออิชิมาดีแล้ว เพียวริคุก็ทำดีแล้ว นะครับลิตันก็ทำดีอีกแล้วโอ้โหมันมันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นการที่เราจะอยู่ได้ในการสื่อสารเราต้องดีกว่าเดิมอีก นี่เป็นสิ่งที่มาของหนังหนังเรื่องนี้ตอบทุกอย่างก็เคย เมื่อสินค้าตัวหนึ่งเนี่ย มันก็คล้ายๆกันแต่ความแตกต่างอยู่ที่ตรงไหนซึ่งเราเมื่อถูกบีบปุ๊บมันก็จะออกมาเอาผมยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าผมจะทำชาเขียวให้เหมือนกับโออิชิร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ มันก็เคยเปลี่ยนจากโออิชิมาเป็นอิชิตัน แต่ถ้าถามว่ามันไม่เหมือนกับเขาแล้วผมกลายเป็นน้ำที่มันพิสดารมันไม่จริงหรอกครับมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันก็มีจุดขายที่โดนน่ะ คำว่าโดนนี้เคยนิดเดียว โดนนี่คืออะไรก็เคยเช่น ที่ผ่านมาเราขายดีจนเราลืมไปเลย ว่ามันมีจุดขายตัวหนึ่งที่น่าจะนำมาใช้และซึ่งโลกทั้งโลกเนี่ยก็สนใจเคยออร์แกนิก ชาปลอดสารพิษ เออไม่ใช่บอกว่าสมัยก่อนเราไม่คิดคือเราอาจจะขายดีจนเราลืมคิด แล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าแค่นี้ก็ขับผลิตไม่ทันอยู่แล้ว
เว็บแคมนะคะ
เนี่ยสมมติคุณจะเป็นคนทำชาเขียวอีกยี่ห้อหนึ่งจงคิดอะไรที่มากกว่าออร์แกนิกอีกมันก็ยังมีอีกใช่ไหมฮะ นี่คือคำว่าออร์แกนิกมันก็เป็นจุดขายอันใหม่ใช่ไหมฮะ มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถนำเข้ามาใช้อย่าคิดว่าเอาหมดแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยอยู่ในตลาดแล้วไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไร
เดียว
โอชิออกมาเป็นชาเขียวขายดีมาก
ไม่ใช่เว็บแคมนะ
ถ้าใครทำชาเขียวอีกขายดีไหมครับเจ๊งทุกยี่ห้อเลยครับจนกว่าเพียวริโกเพียวริโกเอาสื่อสารอะไรชาขาว
ก็คือ
ผมว่าเขาคิดถูกมากเลย ถ้าเกิดเขาพูดคำว่าชาเขียว แบรนด์ชาเขียวตอนที่มีอยู่ในตลาดทุกคนพูดเรื่องชาเขียวเลยโดยว่าใครพูดเรื่องญี่ปุ่นเจ๊งทุกเจ้า เพราะชาเขียวของโออิชิยึดคำว่าชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นมาแล้ว พวกเรา เอส เอ็ม อี หรือนักธุรกิจทุกคนนะครับการทำธุรกิจสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแบรนด์
มันมี
product อะ
เปลี่ยนเครื่อง
ความแตกต่างมีอยู่แต่แบรนด์สำคัญมากจุดยืนของเราเคยอยู่ตรงไหน เพริกุเนี่ยยืนอยู่ได้สองจุดจุดที่หนึ่งเคย ชาขาว จุดที่สองเขาไปปรับไซส์เป็นสามร้อยห้าสิบ เขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองเขาไปทำจากตลาดจังหวัด อีสานก่อน ขายที่สิบบาทอันนั้นอาจจะหนักหน่อยสำหรับเขานั้นเราอยากทำแบบตามเขาเพราะว่าเพียริคูนี่มันคือกระทิงแดงรวยมาก ตอนขายสิบบาทเนี่ยผมบอกให้เขาขาดทุนมหาศาลเลย เป็นไปไม่ได้ที่ได้กำไรเพราะเราเรารู้ต้นทุนอยู่แล้ว แต่เขากลยุทธ์ของเขาคือเขายอมขาดทุนก่อน นะครับแล้วไปตีจากต่างจังหวัดคืออีสานเขียนยี่สิบบาทโออิชิสิบบาทเพียริคูชาขาว นะแล้วก็เลือกพรีเซนเตอร์ถูกด้วยเอาก๊อตไม้มาทำตอนนั้นเขาเรียก ชาเขียวก๊อตไม้นะครับ ก่อนจะมาเรียกเพียวริกุนี่เรียกก๊อตไม้มาหลายปี ราคาเคยสิบบาทเป็นตัวทำตลาด เห็นไหมว่าไม่ว่าโออิชิจะแข็งแรงแค่ไหนก็สามารถแจ้งเกิดได้อีกเคยเพียวริกุก็หาจุดยืนของตัวเอง ไม่ว่าที่เราจะทำอะไรแข่งกับคู่แข่งอย่าทำเหมือนกับเขาแล้วก็จุดยืนเหมือนกับเขาชื่อใครๆเขาแล้วก็ไม่มีจุดแตกต่างเลย ต้องหาจุดแตกต่างให้ได้นะครับไม่ได้แปลว่าเราจะต้องชนะเขาไม่จำเป็นนะครับเราไม่ได้ไปล้มล้างข้างๆนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ สมมติร้านทองเยาวราชมีอยู่ร้านหนึ่งเราไปเปิดร้านทองชื่อเยาวราชอีกใครทองไม่เกิดประโยชน์นะชื่อเลงหงก็ได้ชื่อ อะไรก็ได้ครับแต่สุดท้ายตลาดทองที่เยาวราชมันเติบโตเพราะว่ามันมีความแตกต่าง นะมีการแข่งขันมีการแข่งกันบริการแข่งราคากันแข่งบริการใครลายสวยงามแล้วแต่ใครจะออกบางคนเน้นราคาบางคนเน้นทองสวยงามบางคนเน้นพนักงานสวยก็มี <laughs> ก็แล้วแต่คือจุดยืนของตัวเองต้องชัดเจนแต่ถ้าเราทำเหมือนกับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่เกิดอยู่แล้วฮะยาก งั้นเพลกูที่เราแจ้งเกิดสองสองส่วนหลักๆก็เคยไซส์สามร้อยห้าสิบ สิบบาทกับชาขาว เออวันนี้ผมทำอิชิตันก็เหมือนกันจุดยืนคือผมเรียกว่าสามว้าวหนึ่งใจ นะครับ ก็ก็เป็นข้อคิดอันนึงที่ฝากเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เคยทำธุรกิจทุกวันเนี่ยเคยคำว่าว้าวนี่หมายถึงว่าเราเห็นอะไรที่ประทับใจ ว้าวขวดสวยอันนี้เขียนร้านสวยว้าวเขียนแต่งตัวสวยว้าวครับผู้หญิงคนนึงแต่งตัวสวยว้าวมากพอคุยใกล้ๆแต่พอปากเหม็นหายไปเลย ติดตัวเลยเคยว้าวที่หนึ่งเนี่ยต้องประทับใจเคยแพคเกจิ้งงั้นแพคเกจิ้งของเราอะถูกคิดมาก่อนแล้ว สำคัญมากนะครับการการทำธุรกิจดูเหมือนแบบเอ๊ะ เราจะออกอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่ผ่านกระบวนการคิดอย่างลึกซึ้งเนี่ยนะวันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์นะครับแล้วคุณก็ดัดแปลงไปใช้กัน ถามว่าในตลาดมีสองเจ้าหลักๆที่เป็นเจ้าตลาด อีกคนนึงขายห้าร้อย ห้าร้อยซีซียี่สิบบาท อีกคนนึงขายสามร้อยห้าสิบซีซีสิบสองบาท ถ้าคุณออกห้าร้อยคุณก็ต้องไปแข่งกับเจ้าห้าร้อยซึ่งคุณมาที่หลังเขาสู้เขาไม่ได้ พอไปสู้พอเอาห้าร้อยยี่สิบบาทไปสู้กับสิบสองบาทก็สู้ไม่ได้ก็เหนื่อยเหมือนกัน นั่นคือ sizing สำคัญมากการตั้งราคาเป็นตัวกำหนด ชะตากรรมของตัวเองในบางครั้งถ้าตั้งผิดก็ตายทันทีเลยเคยผมค้นพบอยู่อันหนึ่งว่าคนส่วนใหญ่หรือว่าคนไทยเนี่ยคือไม่ได้เป็นคนที่ชาติที่กินน้ำเยอะๆโดยเฉพาะน้ำที่มีน้ำตาลมีความหวาน ห้าร้อยซีซีมันเยอะเกินไปสำหรับผู้หญิง นะครับแต่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบซีซีสำหรับผู้หญิงก็โอเคสำหรับเด็กก็โอเคแต่ว่า สำหรับผู้ชายหรือตอนที่เราดื่มน้ำมันน้อยไปนิดนึง สี่ร้อยยี่สิบซีซีเนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะที่สุดนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะแข่งกับข้างบนก็ได้และแข่งกับข้างล่างก็ได้ เราสามารถกว่านั้นคือเราตั้งราคาไว้ที่สิบห้าบาทหรือว่าสิบหกบาทใน modern ใน modern trade เราสามารถเหลือช่องว่างไว้สำหรับทำกล่อง สองร้อยห้าสิบซีซีสิบบาทเสียสินค้าของอิชิตันมันจะมีราคาสิบบาทและสิบห้า ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าคุณตั้งผิดเนี่ยทำอะไรไม่ได้พิริคุเนี่ยมาถูกทางแล้วครับแต่ผิดอยู่ข้อเดียวคือพิริคุเนี่ยตอนนี้ออกมาสามร้อยห้าสิบซีซีสิบสองบาท เขาทำกล่อง สองร้อยห้าสิบซีซีขายสิบบาทขายได้ไหมครับ ขายไม่ได้เพราะว่าสิบบาทกับสิบสองบาทมันต่างกันนิดเดียวอ่ะแล้วก็เป็นกล่องกับเป็นขวด โอชิที่สมัยก่อนสิบปีก่อนที่ผมตั้งในถูกแล้วคือห้าร้อยซีซียี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยสิบบาทมันมีช่องว่างที่สามารถทำขายได้คือกล่องก็ขายให้ให้กับเด็กผู้หญิงที่ต้องการดื่มนิดเดียวแล้วก็ทิ้งเลยขวดก็คนที่ต้องการกินเยอะหรือว่ากินเหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ แต่การตั้งใหม่ดูก็เหมือนกับอย่างนี้ก็ช่องว่างในการตั้งราคาหมดแล้วตายแล้วจริงไม่ใช่นะครับ ผมไปค้นพบอีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วเป็นช่องที่สุดยอดเลยคือสิบห้ากับสิบบาท อันนี้อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่แบบผมเชื่อว่าอันนี้ เคยการตั้งช่องว่างตรงนี้ทำให้ผมก้าวแรกก็เดิมชนะไป เรียกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้าผมตั้งผิดนี่น็อกเลยนะครับถ้าผมตั้งยี่สิบก็น็อกตั้งสิบสองก็น็อก อยู่ในช่องว่างตรงกลาง เวลาเรามีเงินอยู่ยี่สิบบาทหรือเรามีเงินอยู่น้อยๆแล้วเข้าไปพบยี่สิบ สิบห้า สิบสอง สิบสองก็สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบเพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้ขวดใหญ่ตั้งเยอะใช่ไหม อันนี้ขวดใหญ่ก็ถ้าซื้อขวดเล็กลงมานิดนึงประหยัดห้าบาทหรือประหยัดสี่บาทก็ทำให้เราจูงใจในการซื้อ อันนี้คือราคาไม่คือผมเรียกว่าว้าวที่หนึ่งคือดีไซน์ขวดคือทุกอย่างผ่านการคิดหมดนะครับดูเหมือนธรรมดาจริงๆแล้วผมเมื่อกี้บอกว่ารายละเอียดคือพระเจ้า นะครับคือการสื่อสารนี่สำคัญมากๆเวลาจะคือขวดเนี่ย มันว้าวลงมาตรงกลางนิดนึงให้จับง่ายขึ้น ไม่ได้บอกว่าขวดเก่าไม่สวยนะครับขวดเก่าสวยเมื่อสิบปีก่อนแต่วันนี้มันผ่านไปสิบปีแล้ว งั้นขวดใบนี้ดูทันสมัยขึ้นจับง่ายจับถนัดมือขึ้น ช่องตรงกลางมีว้าวเป็นเอวเนี่ยนอกจากจับดีแล้วจริงๆเราคิดถึงลึกมากเลยว่าเวลาขายดีๆในเซเว่นหรือว่าในร้านค้าเนี่ยเขาแช่เย็นไม่ทันเพราะขวดมันใหญ่ใช่ไหมมันก็อ้วนแล้วเย็นช้าขวดผอมลงก็เย็นเร็วขึ้นการที่มีช่องเนี่ยเราคิดกระทั่งลมผ่านได้ทำให้เย็นขึ้น เย็นขึ้นมันก็คือแปลว่าอร่อยขึ้นนะครับ เอาละฮะนี่ก็เป็นเป็นว้าวที่หนึ่งว้าวที่สองก็เคยไปที่เมื่อกี้ผมพูดแล้วว่า เรื่องของออร์แกนิกคือเมื่อเราจะทำให้รสชาติอร่อยขึ้นเราก็ต้องพิถีพิถันในการทำนะครับผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโฆษณามากไปก็เคย ทำละเอียดตั้งใจทำทำด้วยใจ ว้าวที่สามราคาโดนใจอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราตั้งราคา ทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราตั้งราคาแล้วผิดนะโอเคเราผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปตั้งถูกที่สุดจริงๆผมไม่ได้ไปทำให้ตลาดราคาเสียครับห้าร้อย ยี่สิบบาทถ้าสามเอ่อสี่ร้อยยี่สิบเคยประมาณราคาสิบหกบาทนิดๆผมขายที่สิบหกบาทเคยราคาเหมาะสมนะเพียงแต่ผมเรียกว่าไม่ได้ถูกนะครับราคาโดนใจเพราะการซื้อโดยว่าทีทีผมขายสิบห้าบาทเนี่ยสิบห้าบาทกับยี่สิบเนี่ยมันมีช่องว่างที่น่าสนใจเหมือนขนมเลยนะห้าบาทกับหกบาทมันคนละตลาดกันนะครับเฮ้ยต่างกันบาทเดียวก็ลูกเราเราให้เขาไปสิบบาทพอเข้าไปผมเขาอยากได้สองซองหรือเขาอยากกินกันสองคนก็เคยซองห้าบาทขายได้หกบาทขายไม่ได้แม้หกบาทห้าบาทเนี่ยมันคนละ คนละตลาดมันใหญ่กว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เคยเป็นการตั้งที่สำคัญมากๆนะครับอีกอันนึงก็เคยที่ที่บอกว่าทุกวันนี้ ครับธุรกิจทุกๆคนเนี่ยต้องระวังนะทุกคนก็เราจะมีเงินเงินของเราจะเล็กลงทุกวันไม่ว่าเงินเราจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ลูกค้าจะมีเงินมากขึ้นเท่าไหร่แต่ ช่วยย้อนหลังไปดูว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็มีเงินลดลงเพราะค่าค่าใช้จ่ายก็มากขึ้น อีกอันหนึ่งที่โลกมันเปลี่ยนแปลงคือทุกคนเนี่ยเราอะทุกวันนี้เราเรามีส่วนทำให้โลกเป็นอย่างนี้ที่ร้อนนะแล้วก็แผ่นดินไหวสึนามิก็คือเราใช้ธรรมชาติมากเกินไปงั้น คนรุ่นใหม่ทุกๆคนเนี่ย เหมือนกระทั่งแบงก์วันนี้ก็เคยเหมือนเป็นการทำ ซี เอส อาร์ ธุรกิจเนี่ยตัวสุดท้ายที่คุณจะต้องสนใจเคยผมเองก็มีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันผมจะไม่ใช้บริการหรือซื้อของใครตราบใดที่ผมรู้สึกว่าเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของบริษัทนั้นเอาเปรียบหรือเอาเด่นได้เอาแต่กำไรอย่างเดียว งั้นตัวสุดท้ายเคยเขาเรียกว่าโอใจนี่เคยว่าเราต้องมีส่วนร่วมในการ คืนกำไรให้สังคมหรือดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจไม่ได้แปลว่าทำแต่ธุรกิจนะครับงั้นเคยซึ่งอยู่ผมเนี่ย concept ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเคยเป็น concept ที่ผมคิดว่าเป็น concept ที่สามารถทำธุรกิจพร้อมๆกับทำประโยชน์ให้กับสังคมหรือว่าทำประโยชน์ให้กับตัวเองเคยกำไรทุกทุกขวดนะครับปันผลของผมจะยกให้มูลนิธิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันแรกอีกอีกแปดปีข้างหน้าผมยกให้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มูลนิธิ อันนี้มัน